โอเคนะคะ
จ้ะอันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
ในหม้อก็จะมีปอดนะคะ มีกระเพาะ เราต้องเคี่ยวไว้อะค่ะก็
จ้ะ จ้ะ
ไส้อ่อน
จ้ะ
ค่ะ จะมี
อืม
เลือดด้วยเนาะ
อืม
เป็นพวกขั้วปอด
จ้ะ
ค่ะ ก็จะอยู่ในหม้อนี้
จ้ะ
ก็จะมี
จ้ะ อันนี้เป็นหมูสับจ้ะ
หมูสับนะคะ ค่ะ เป็นหมูสับที่ ลวกไว้เนาะแล้วก็เป็นหมูชิ้นนะคะ
จ้ะ
เป็นหมูต้ม
อันนี้เป็นหมูชิ้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไส้ นี่จะเป็นไส้ใหญ่นะคะ
ไส้ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในตู้
อ๋ออันนี้หมูกรอบอยู่บนเขียง
ใช่หมูกรอบ
ค่ะหมูกรอบ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่นี่ไว้นี่จะเป็นหมูกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของหมูแดง เดี๋ยวจะมีหมูแดงตอนนี้ยังทำไม่เสร็จค่ะค่ะจะเป็นหมูแดงเนาะกุนเชียง
ค่ะ ในชามนั้นคืออะไรคะ
อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้ใช่ใช่มีกุนเชียงมีหมูแดงนะคะ
อ๋อเป็นกุนเชียงด้วยโอเคค่ะ ค่ะ
ก็จะมีข้างล่างนี้จะเป็น
ไข่ต้ม
ใช่
มีไส้อ่อนเนาะ
ใช่ไส้อ่อนค่ะ
ค่ะ
ไส้อ่อนเนาะ
ค่ะที่ร้านเขาสะอาดมากเลยเขาปิดฝาเรียบร้อย ค่ะ
ที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นไส้
ค่ะ
แต่ไส้ค่อนข้างขายดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้างใน เป็นกระเพาะนะคะ
เป็นกระเพาะอันนี้เป็นกระเพาะหมู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กระเพาะ
แล้วก็เป็นอะไรอีกอันนี้
ก็จะมี ในส่วนของปอด
อันนี้คือปอดเออ
ตรงนี้จะเป็นปอดใช่ที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะจะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นเกาเหลากลับบ้านถุงหนึ่งด้วยเครื่องใน
ได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เครื่องในหมูกรอบรวมทุกอย่างนะคะ โอเค